เอาผักกาดให้มัน
ลงมาเข้าห้องน้ำพี่น้อง
เอาไว้อยู่ที่หลุดที่ล่างมันนอนอยู่มา
ทักทายสบายดีกันนะจ้า
กัน
เออเดี๋ยวพี่ไทย
เอ้าก็บอกเดี่ยวขึ้นเฮือนมึงผู้เป็นบ้าบอก
บักเดี่ยวในในนี่นะ
หึ
บักเดี่ยวในในนี่
อ้าวพ่อขอไปหามัน
โอ้ ยา
นี่นะเกิบมันนี่นะ
ก็มี
มึงบ่ได้ใส่เกิบไปบ่มันเอามาไปให้มึงแล้วมันก็
โอ้ยมันมาแล้วข้าวได้เลยนะ
บอกไหน
โอ้ยคือโบใส่อีกแน่ไฟนี่ ว้าเธอใบขี้หูดแล้วก็ไปล่างอีกได้
ไม่ได้เห็นจะบอกมา
<laughs> ทานทานคำโกต้มต้มผักยาห่มเมียพี่น้อง หัวสิไข่หัวขา
ตายจะเถื่อดอกเมียเพิ่นนั่น
ใบขี้หูดอือหือ
เพิ่นปัวแล้ว
เพิ่นปัวแล้วเพิ่นว่า
เหยียดนางหนาลิงก็พอแห้ง
<laughs> นั่งนั่ง อิหยังก็แม่ บ่ตายจักบ่บ่ตายเมียน่ะบัดนี้นะ
เออ
เออ
ตายแล้วผ่านคำกูเบิ่งเฮ้ย ตายจะเถื่อแล้ว
<laughs> อายจะบ่ได้อยู่ได้นอน และห่ม
อืมนี่เมียจนสักแงกๆคุณจะมาละต้มน้ำห่มให้มันบ่สักตายแงกๆมันก็บ่มาห่มให้ดอกบ่ต้มให้ดอกบ่จ้าอีก
<laughs> อายจะเป็นอันอื่นบัดนี้นะ อายจะบ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
ตัวเองก็พอตัวเองเนี่ยนะตัวเองก็อยากตายเนี่ยย่านตายพอหึ้นใดแล้วหึ้นใด
อยากมาห่มตัวเองนี่ก็บ่จัก
อืมห่มตัวเองแน่เพิ่นก็ย่านตายเพราะเพิ่น
สอง สองเฒ่าเบิ่งกันเองอ้าวเบิ่งเอากันหั่นแหละเฮ้ย
ตายก็ตายก็อยู่ไปนักเป็นดินเป็นผาจ้ะ
โอ้ย พามันก็ พามันก็บ่มาอาด
ใช่และอันหัวสิงไคนะ
อืมใช่แล้ว
น้อยเดียวนะ
โอ้หมัดหนึ่งพู ไปเอาเองบ่ฮู้สิขายนี่นะ
โอ้ยกูเอามาแต่เว้นผู้
โอ้ยขานี่เด้ซะ
หัวข้ากับผู้พูดมาเอง
<laughs> มาจับใส่หมอซื่อๆ
โทษแต่จับใส่หมอซื่อๆก็มีแห้งเนี่ยนั่น
เออมีแฮง
ตายแม่มันสิมันสิยืนมานี่โอ้ย
มันยืนแท้ๆบัดนี้ ตัวได้ว่าพาหมอมันมา
สิเพชรนั่นนี่กูมือเด้มันก็สิมีแห้ง
คือสิคือสิเป็นอมตะเลยเนาะเมียนี่
ไปไหน กูเรียกบีบกูมือกูก็บีบให้
อืม
โอ้ยตายแล้วกูเนี่ย
เนี่ย
อืม
ประมาทอีเลบะเนี่ย
เอาเขาสิบ่เบิ่งแล้วบัดนี้
บีแข้งบีขาให้ขึ้นเลยว่ะ
<laughs> อ่านวดให้
น่ะบีขึ้นเขาว่ะ
โอ้ยก็สิตาย ตัว
อ้าวอีพลก็มานะกะเนาะ
น้ำมาเลย
ค่ำมืดตื่นตาไปก็ใส่เกิบนึกว่าหำ
อีมูมันหาย
มันหายก็ยามันแล้วมัน
พ่ออีมูหายพ่อมันหายเฮาก็ยังหาย
หายเฮ็ดหยัง
จัก กินขนม
มันบ่ปันขนมมึงบ่ เปิดแล้วมันฮ้อนในในนะเฮ้ย ออกมานอกอีกลมวงวงปานนั้นจะจากอัดประตูเขาเพราะที่ใจขาดนะอยู่ในนอกอยู่ในนอกนี่เย็นเย็นสองเท่าเบิ่งแย่งกันพี่น้องผัวต้มมันหักยาห่มว่าสันเมียไอจะบ่ได้อยู่ได้นอน คือบ่ปานอ้ายแน่ขนมนะ
กินยังมากินอยู่ผีควา
อยากไปกินไก่อีกร้อยนะ
อืม
ปันให้อ้ายแล้วลูก
ตอนนี้แม่กิน
เออ กินนำกันละบ่ไผอยากไปกินพุ่นอีหมูนี่เปิดสอง
อืมสบายพอแล้วเนาะ
มันสบายพูดแหละ
สบายดีสบายดีประมาณนี้เออนอนนอกห้อนก็ห้อนเปิดพัดลมก็ได้เปิดน้อยเดียวมันก็
คือบ่คือบ่เปิดประตูอันเชิงห้องนะมันจังเย็น เออ
นอนก็ได้
อืม
แต่ห้องพยายามที่หน่อยหน่อยนะ
บ่บ่เป็นหยังดอกลมธรรมชาติบ่คือลมพัดลม
เอาเส้นแล้วนั่นน่ะที่เส้น
มันบ่คือลมพัดลมได
ไปแน่นอนนอกบ่
บ่อันต้มหักยาห่มกัน
บ่หมาย
ห่มเมีย
เป็นหยัง
ไอ กินหยังก็บ่เซากินหยังก็บ่เซาแล้วก็ผัวก็ต้ม ใบขี้หูดห่มคือติดโควิดนี่เด้อ้าเธอนางหมูไปแต่อยากเตะดากเลยเนาะ
ตรงฟ้าแล้วตอนนี้
มื้อแลงเตรียมพี่น้องเอ้ยแม่สู้รบคือเก่า ตอนประมาณสิบโมงหาสิบสองโมงหรือหนึ่งโมง ขวบของนาง หัวเพิ่นบุ้มไปหน่อยหนึ่งแน่ แม่จับแข้งแล้วเพิ่นบ่แข้งบัดแม่มาลูบเบิ่งป้าโถหัวจน หัวจนขะแม่มเขาอื้อสิได้หัวขี้ลายแหละก็เลยว่าสิจับแข้งตลอดแล้วบัดนี้ นางบ่คือเอื้อย เอื้อยน่ะบ่ได้ยาก จนแข้งนั่นแข้งมื้อนั้นแข้งมื้อนี้หัวก็บ่เสียนอีกอันนี้ เพิ่นน่ะเสียนไปเรื่อยๆหัวเพิ่นน่ะไผสิแปลงทันแปลงดู
กินบ่น้ำนะ
บัดแปลงมาผัดบ่อยากมาอีกได้เพิ่นอยากเสียนเอาหัวเองเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เฮาเฮ็ดให้อืม <laughs> พาโถอยู่นอกแล้วเย็นเย็นธรรมชาติเด้ไขอันประตูแล้วเริ่มเริ่มลมเข้ามาแล้วเด้อยู่นอกอีกนานพี่น้องเฮานอนนอกอีกนานจนกว่าลูกสิใหญ่หรือว่า อันคันบัดได้ติดกะโหลน่ะเนาะเฮ้ยค่อยว่า เอามันเอาตู้เสื้อผ้านี่ออกมาเนาะแล้วมีแต่เฮาอันเตียงเฮาก็เอาออกแล้วเฮาก็ปูแต่ที่นอนน่ะเนาะ
แล้วพูดตัดที่นอนเอา
อืม ปูปูแต่ที่นอนนั่น
ตัวเสื้อผ้าก็สิมาไข้างนี้บนจัดจ้ามันจัดจ้าหน้า
อืมอืม คิดว่าพี่น้อง มันได้ออกมาอยู่แล้วบัดลูกอัน เพราะว่า เผื่อลูกได้แยกห้องมันก็โอ้ยโดนเติบ เตียงนี่ก็สิได้เอาออกสิได้อันคันได้ติดกะโหลพี่น้องแล้วก็ เอาแต่ที่นอนลงมาบ่ต้องนอนเตียงนอนที่นอนอยู่ลุ่มพี่แหละ คาดว่าพี่น้องเอ้ย คิดไว้ก่อน เงินติดกะโหลก็ยังบ่มี วางแผนไปทุกทิศทุกแดนเลย
ว่าที่ไปติดเวียดเหรอ
ห่วยพูดแล้วข่อยมัน
ของเวียดของเวียด
ต้นลูกมันอยู่บ่ได้เฮ้ย
ติดกระโหลกเวียดเนาะ
บ่ติดกะโหลเวียดก็หายืมเงินแล้วเฮ้ย ผ่อนตำลัง เนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้กะโหลมาให้ลูกเขาอยู่สบายใครได้เฮ้ยผู้ใหญ่ใครได้ อันนี้ตี้ ข่อยว่าอีเมถามว่าเขาอันโบโทรมาถามซื้อข่อยว่าวันวิสาอีเมว่าเฮ้ยว่า ซื้อหยังก็เฮ้ยซื้อหยังก็เฮ้ยจักว่าจักได้ซื้ออีหยังกันน่ะนะ เท่าแม่พี่น้องเอ้ย
นะก็เดี๋ยวเป็นวัดเป็น
ไอ ลมมาป่องนี่นี่มีแห้งนี่ พี่น้องเอ้ยจนได้เปิดพัดลม หากอยู่นอกน่ะเย็นอยู่ได้แหละ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนดึกๆเด้อเพียงเด้อ ตื่นมากับลูกสองคนเดี๋ยวสิถ่ายคลิปต่อ ไฟดับซ้ำพี่น้องเมื่อคืน วันที่ถ่ายคลิปตอนนางลุกมากินนมกับไฟดับ เมื่อคืนนี้ได้ขี้เข็บพี่น้องเอ้ย แลบเข้ามานี่แหละอืม โทรศัพท์ยังสากแบตอยู่ พอแล้วพอแล้ว บ่ได้ของแม่สบายดีปะลุง บ่ได้ตัวนั้นบ่ได้แบตเบิด เราอยู่น้องๆถ่าเด้อไม่ลงอาบน้ำเด้อ น่าน่าน่า อยู่น้องๆเด้อ สวัสดีปะลุงก่อน สวัสดีปะลุงก่อน หืม บ่จบได้เจ้าได้ บ่ได้คอยถ่ายคลิปเอานางพี่น้อง แบตแม่ก็เบิดแล้ว อืมอายกินยาเด้อ อ่ะ แบตจะเต็มแล้ว
ยัง ครับ
ไฟดับเบิดคืน
เจ็ดอันนั้นนะเจ็ดสิบไปแล้ว
เอาไปไว้เอาไปไว้ เจ็ดสิบแล้วของข่อยเอาตัวนี้ไปสากเอาของเจ้าให้มัน
นะ อ่าเบิ่งของพ่อเนี่ย
มาไปสากตัวนี้ อืมไปสากไว้
นะเบิ่งเออ
ชิลงหาอาบน้ำอาบในแล้วแล้วของกิน
ยังแล้วหากโต๊ะอุ่นต้มอะไรพออีแม่แล้วไปปูไปปูพอเช้านี่เอาตาหากต้มมันยาวหุ่นเอายาวไปไปเสื้อน้องไปไปพอเช้านี่เอาตา
เออ มาอยู่พี่ พอเอาไปตาก
มันเป็นเงี้ยวนี่ มันเป็นเงี้ยว
เหม็นเหี่ยว
เงี้ยวแบ่
เนี่ยเนาะ
เออเงี้ยวน้องเงี้ยวน้องกินคือหุ่นแต่ว่า
ให้ยามากินเด้อ กินยาเด้อ มึงดูนี่ขนมเอื้อยนะอ้าโตพลอยมาจัดการได้บัดนี้นะ แม่บอกว่าอย่ากินขนมเสนี้ มึงดูอีปื้อนะใหญ่เลยได้บัดนี้พูเห็นผู้สาว ใหญ่เห็นผู้สาวแล้วเข็ดไอ้น้องนี่อืม
หมดตึกบ่
ตึกแล้ว
หมดตึกหมดบ่ขึ้นมาหาสั้นตึกจ้ะ
บ่ตึก บ่ตึกจะเอาไปจะหน่อย แต่นอนอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่เป็นน้ำเปิดไฟบ่แต่ละมื้อเขานอนเปิดไฟ
เต็มที่พอคืนเต็มที่เลย
บ่เต็มบ่ได้ได้สองชั่วโมงเขาก็ลุกมาให้กินสองชั่วโมงเขาก็ลุกมาให้กิน ระยะมีแต่สองชั่วโมงเขาก็ตื่นมาตื่นมา เท่าไร สิบโมง สิบเอ็ดโมง
กินว่าชิ้นหมูกินชิ้นหมูก็กินชิ้นหมูเด้อ
เออปิ้งชิ้นหมูให้แล้วกินข้าวเช้า
ดีดีนู่นไหนอะกิน
อืมปิ้งชิ้นหมูให้แล้วเฮากิน
กินว่า
อันขี้เข็บเมื่อคืนนี้นะน้องเฮ้ยเนาะ มันเคยขึ้นมาอยู่พี่น้อง แต่ละมื้อนะนอนใต้ไผ่มันระบบขึ้นเมื่อคืนนี้ไผ่ดับปิดไผ่เพราะว่า ใครจะปรับเฮาลูก เอาอันกินนมแล้วพร้อมสินอน ไปถ่ายเบามาลับเข้าเบื้องนะโอ้ย เข้าพื้นเสื้ออีก ก็แม่นซ่านสเวนพี่น้องเอ้ยอุกอ่างเลย มันเป็นป่องเด้พี่น้อง มันเป็นป่องขั้นนั้น ขั้นเฮาติดกะโหลมันก็คือสิบ่ขึ้นมาดอก จักหมดจักนกปัดจักขี้เข็บก็ไปอีกอ้าวอันตรายก็ไปพี่น้อง หมดยังพอแห้งแหละ ขี้เข็บก็มาอีกโอ้ยพากันตกใจว่าสั่น <coughs> นี่ก็ทางหน้ามันนี่ก็มันเป็นป่องเด้ พื้นซีเมนต์อันนี้หมดก็มัก ขี้เข็บก็ขึ้นโอ้ยตายเลย เคยขึ้นมาเคยอันเอาออกอยู่ตัวบอกใหญ่ก็มีได้ขึ้นมานะขี้เข็บนะ ตะอุกพี่น้องเอ้ย สิได้รับพระจ่าพี่น้องโอ้ยถ้าแม่ต้มหมอห่มโตห่มจะว่าเพิ่นมีแห้งบ่จังเนาะ เฮาก็สิได้ห่มน้ำเพิ่นแล้วก็เจ็บคอคือกันให้ไอคือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน มีหยังกะอดเบิ่งอดชมกันไปก่อนพี่น้อง อดไปนำกันสู้ซนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย